ครูครับครูครับ CodeKodeง่ายเลยครับ วันนี้เราจะได้เรียนอะไร ไปดู มาเริ่มกันเลย ก็คือวันนี้เราจะสร้างหน้าจอกิจกรรมของหมานะ เป็นการแสดงไทม์ไลน์นะว่าหมาของเราในวันนี้มีทำกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยก็จะมีการเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลกิจกรรมได้นะทีนี้หน้าจอเราจะแบ่งออกเป็นใน2ส่วนนะก็คือจะมีในส่วนของ Table เอาไว้แสดงรายชื่อหมานะ แล้วก็รูปภาพของหมานะพอเราคลิกเลือกแถวเนี่ยมันก็จะให้เพิ่มกิจกรรมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ div ที่เอาไว้แสดงผลไทม์ไลน์นะมันจะแบ่งเป็นกล่องซ้ายขวานะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะเขียนยังไง และเดี๋ยวพวก รายละเอียดลงลึกไปแต่ละอย่างนี้เดี๋ยวมาไล่ทำตามไปทีละข้อนะ โอเค มาเริ่มเขียนโค้ดกันเลย เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะเราไปสร้างหน้าจอ Dog Diary ก่อน ผมจะเอาให้ไว้เหมือนเดิมเป็นลิงก์ Google ได้นะ เราก็เปิดมาแล้วเข้าโฟลเดอร์นะเราก็คลิกขวาแล้วเลือก Open with Code นี่นะ พอเปิดมาปุ๊บเราก็ มาคลิกที่ไฟล์สักไฟล์หนึ่งก็ได้ แล้วเราก็กดบวก new file เนี่ยไปแล้วเราตั้งชื่อไฟล์ html ว่า dog diary อย่างนี้นะก็จะต้องมี css นะ diary.css แล้วก็จะต้องมี javascript ตามไฟล์แล้ว ทีนี้โครงสร้างของ html ก็เหมือนเดิมเลย แต่เราไปก๊อปหน้าอื่นมาได้ แต่ว่าเราวางโครงไว้อย่างนี้กับพิมพ์ html แล้วก็เรียก เดี๋ยวเราไปดูอย่างเช่นหน้าไฟล์ index เราเอา title แล้วก็โหลด style sheet มานะ กิจสร้างเปลี่ยนชื่อ title เป็นกิจกรรมของหมานะแล้วก็โหลด style sheet ตัวไฟล์สไตล์นี้มา แล้วก็โหลดอีกไฟล์หนึ่งของเราเองเป็นไฟล์ dog diary.css นี่นะ ก็ในส่วนของ body นะ ก็เหมือนเดิมนะ เราก็จะแบ่งเป็น header อย่างนี้นะ แล้วก็จะแบ่งเป็นอ่ะ main แล้วก็ section นะ main แล้วก็ข้างในเป็น section นี่ แล้วก็จะแบ่งเป็น footer นี่ แล้วก็ตรงนี้เราจะโหลดไฟล์ javascript ที่เป็นไฟล์ของ dog diary นะเราก็พิมพ์ s พิมพ์ว่า script แล้วก็ enter นะ เลือกอันนี้ดีกว่า เลือก src แล้ว enter แล้วก็ ใส่ไฟล์ dog diary ของเราไป dog diary.js โอเค ทีนี้เราได้หน้า html แล้วนะ อันดับแรกเลย เราก็ต้องไปเพิ่ม menu bar ของเรานะ ให้เพิ่มเมนูเพื่อที่จะลิงก์ไปหน้า dog diary ของเรา โอเค ก็มันอยู่ที่ header นะ นี่ เราก็ไปเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง copy li มานะ เพิ่มต่อหน้าแรก dog diary.html ชื่อเมนู dog diary อย่างนี้นะ ก็ไปที่คลิกขวา open with live server นะ อ่ะ เดี๋ยวมีคำว่าหน้าแรกสองอันแม่เราเปลี่ยนคำว่าหน้าแรกเป็นกิจกรรมของหมา อย่างนี้แต่เราไปเขียนโค้ดก่อน เขียนคำนี้ไปโหลดสำเร็จนะ แล้วก็ menu bar กับ footer เราไม่มานะ เราก็ต้องเป็นเรียกไฟล์นี้ด้วย ไฟล์สคริปต์นี่นี่นะ มาละ โอเค ทีนี้พอเราคลิกที่เมนูกิจกรรมของหมานะ มันยังไม่ขึ้น Active อย่างนี้นะ เราก็ไปเพิ่มที่ไฟล์สคริปต์นะ ก็มันได้ไง แล้วก็เปลี่ยนเป็นเมื่อ current page พบเจอคำว่า dog diary html ก็ให้เมนู dog diary เรา active แต่ละ active ละพอนี้เสร็จแล้วนะ ก็ต่อไปสร้าง html หน้าจอของเราสร้างแล้วนะโอเค ต่อไปสร้าง table นะ เดี๋ยวผมสร้าง header ก่อนดีกว่า header ใช้ head 1เนาะ ใช้ emoji อันนี้ ก็กิจกรรมของหมาในแต่ละวัน ก็จะได้ header เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็นแท็ก p นะ แล้วก็ตั้งชื่อคลาสว่า dog diary description ตรงนี้เดี๋ยวผมใส่คำนี้ลงไปนะ แล้วก็ผมจะปรับให้มันอยู่กึ่งกลางนะ อย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะสร้างตัวคอนเทนเนอร์นะ มาเก็บตัว table กับตัวไทม์ไลน์ของเราคอนเทนเนอร์ผมตั้งเป็น div นะคลาสนี้ dog diary container ก็ข้างในก็จะมีเป็นคอนเทนเนอร์ของ table นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นคอนเทนเนอร์ของไทม์ไลน์นี่นะ ตั้งชื่อค่ะผมเปลี่ยนชื่อนี้เป็นนี่ดีกว่า activity นะโอเค เนี่ยนะทีนี้อ่ะผมได้โครงสร้างแล้ว แล้วผมสร้าง table ข้างใน div container นะ table อย่างนี้นะ table มันก็จะแบ่งเป็นในส่วนของ header แล้วก็ในส่วนของ body นะ ก็จะต้องมี t head อย่างนี้นะ แล้ว t head ก็จะเป็นแถวนะ แล้วข้างในแถวก็จะเป็นหัวคอลัมน์ เดี๋ยวลองรันให้ดูก่อนเอาอันแรกนี่เป็นยังไงใส่สามอัน เราจะมีโชว์ลำดับแล้วก็รูปภาพแล้วก็ชื่อหมานะ โอเค ใส่มากิในส่วนของ table head นะ แล้วก็จะเป็น table body นะ t body เนี่ยไอ้ตรง table body ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะใช้แสดงรูปภาพหมาแล้วก็ชื่ออะไรชื่อหมานะเดี๋ยวจะต้องมีแถวเหมือนกัน tr ก็เป็นแถวนะสมมติว่าแถวที่หนึ่งนะ แถวที่สองเนี่ยผมแล้วข้างในแถวก็จะเป็นคอลัมน์คอลัมน์ใช้ td นะสมมตินะลำดับหนึ่งภาพแล้วก็ชื่อ โอเค มันก็จะได้เป็นข้อมูลตัวอย่างประมาณนี้เอ๊ะนี่นะโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ออกนะ แสดงตัวอย่างประมาณนี้ อันนี้เราจะใช้ javascript ในการสร้างนะ สร้างแถวข้อมูลหมาด้วย JS โอเค ตรงนี้ผมตั้ง ID ให้มันหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปใช้ใน javascript ใช่ไหมใช้ dog table body แล้วกัน แล้วก็ที่ table นะผมสร้างคลาสให้มันชื่อ dog table โอเค อ่ะ เราได้ table แล้ว ทีนี้สร้าง div เอาไว้เก็บอ๋อนี่สร้างแล้วอ่ะ ก็ไปข้อ2นะ ไปเขียนแสดงรายชื่อหมาเมื่อเพจโหลดนะ โอเค ไปที่ไฟล์ js โอเค เมื่อเพจโหลดก็เหมือนเดิมนะ document add event listener นะ dom content loaded เมื่อเพจโหลด ให้ทำอะไรบ้างก็แบบนี้นะ มันเขียนได้หลายอย่างนะ แบบนี้ก็ได้ฟังก์ชันแล้วไปอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นลูกศรชี้อย่างนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน โอเค อ่ะ ทีนี้เมื่อเพจโหลดให้ดึงข้อมูลหมาจาก local storage นะเนาะlocal storage get item จำได้ไหม แล้วชื่อ key อันนี้นะ โอเค ดึงขึ้นมาแล้วก็ได้เป็น JSON ได้เป็น JSON string ใช่ไหมเราก็ต้องแปลงก่อน แปลงให้เป็น array .json parse นี้นะเดี๋ยวลองรับดู อ่ะ ได้ข้อมูลหมามาแล้ว ทีนี้เราต้องเอาข้อมูลหมาเรามาแปะใน table ให้ได้นะอ๋อเหมือนเดิมเนาะ for each dog dot นี่นะอ่ะเอาไหมเขียน for each อย่างนี้ฮะฟึบแล้วเรียกเอาแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวแปร dog จริง ๆ แล้วอ่ะไอ้ for each เนี่ยมันก็สามารถใช้ index ได้นะ ถ้าเราอยากใช้ index เราว่าแค่เขียนอย่างนี้นะ เปลี่ยนจาก element นะเป็นวงเล็บเปิดปิด แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เราใช้ มี value value อันแรกเราต้องเป็นแทนค่าด้วยตัวแปรสมมติว่าตัวแปร dog นะ แล้วก็ comma index นี่มันก็ให้เราใช้ index ได้นะตัวนี้ โอเค ทีนี้เราต้องการเอาข้อมูลหมาไปแปะใน table body นะ โอเค งั้นเราก็มาเขียนกันเอาการตัวแปรมาเก็บ table body ก่อน document set element by id t body อ่ะ dash หนึ่งคอนนะ ก็เอา t body มาแต่เราต้อง append ลงไปทีละ row append child อ่ะ ทีนี้เราต้องเอามาอะไรมา append นะ เราจะ append ข้อมูลแถวลงไปนะ เราก็ document dot create element แถวก็ใช้เป็น tr เลยนะเราว่าประกาศเป็นตัวแปร row อย่างนี้ก็ได้ โอเค แล้วเราก็ยัด row ลงไปในนี้ แล้วข้างใน row หนึ่ง row ก็จะมีคอลัมน์ใช่ไหม มีสามคอลัมน์ เราก็ row dot inner html เท่ากับคอลัมน์ เดี๋ยวเราขอต่อ string แบบง่ายๆนะผมจะไปก๊อปจากหน้าอื่นมานะตัวเขาเดียวเอียงอ่ะมันใช้เขาเดียวเอียง td คอลัมน์ที่หนึ่งคอลัมน์ที่สองคอลัมน์ที่สามคอลัมน์ที่หนึ่งจะแทนค่าตัวแปรลำดับนะ ลำดับผมอยู่ใน index อยู่แล้ว ใช้ตัวนี้ได้เลยอ่ะทีนี้ตัวนี้มันมาเป็นอะไร มันมาน่าจะเป็นศูนย์นะแต่เราเอามาบวกหนึ่ง seq เท่ากับ index บวกหนึ่ง seq sequence นะเดี๋ยว sequence ไปใช้ตรงนี้ โอเค ได้ละ มาแล้วมีแปดตัว โอเค ทีนี้ต่อไปเป็นรูปภาพเนาะ ก็ต้องเป็นใช้แท็ก img นะเดี๋ยวที่แล้วกับหมาก็ src แทนด้วยตัวแปร dog dot image นี่นะใส่ชื่อลงไป dog dot name ได้ละ แต่ว่ารูปยังใหญ่อยู่เดี๋ยวเราค่อยไปปรับสไตล์ที่หลังนะตัว row เนี่ยผมจะ add class ให้มันด้วยนะ class list dot add ชื่อ class นี้นะ dog row อ่ะผมมีการเซต ID ให้มันด้วยนะ ทำตัวนี้นะ ก็คือมันสามารถ add attribute ลงไปที่แถวนะด้วยคำสั่งนี้ นี่พอเรา add ไปเราจะได้เป็น attribute data ขีด dog id นะ โอเค ทีเนี้ยไอตัวแถวของหมาเนี่ยเราต้องเลือกได้นะ พอคลิกเลือกปุ๊บมันจะแสดง modal เพื่อให้เพิ่มกิจกรรมนะ เราก็ต้องมา add event ให้ row มันนะ row dot add event listener อย่างนี้นะ คลิก คลิกแล้วทำอะไรนะ ก็คลิกแล้วเราก็จะเลือกหมานะ เราก็อาจจะสร้างตัวแปรมาตัวหนึ่ง มา let's เก็บเป็นน้อยก่อน ทีนี้พอเลือกปุ๊บให้เซตค่า selected dog เป็นค่า dog ที่เลือก โอเคนะ เลือกหมาเสร็จเราต้องโชว์ modal นะ โอเค เดี๋ยวผมไปแตะฟังก์ชันดีกว่า ฟังก์ชัน selected dog เนี่ยนะ ผมจะเอา row เข้ามาด้วย แล้วก็เอา dog เข้ามารับส่งตัวแปร นะเรามา set selected dog ในนี้ แล้วเมื่อเลือก dog เสร็จจะต้องโชว์ modal โอเคโยนค่ามาที่เลือกเข้าไปด้วย จริงๆโยนไหมเก็บไว้ในนี้แล้วโยนตัวนี้ก็ได้นะโยนตัวนี้เข้าไปอ่ะ โอเค ก็สร้างฟังก์ชัน show modal dog ทีนี้ผมไปสร้าง modal ก่อน modal จริงๆเดี๋ยวก๊อปหน้า index มาได้นะนี่ เอา modal นี่มา เอามาไว้ ตรง body อย่างนี้ก็ได้ ไว้ตรงนี้ดีกว่า ไว้ใน section ดีกว่า ตั้งชื่อใหม่ activity modal อันนี้เป็นเพิ่มกิจกรรมคลาสใช้คลาสเดิม ID ลบไปก่อนยังไม่ได้ใช้ input เดี๋ยวเราจะมี activity นะ เนี่ยเหลืออันเดียวพอ แล้วก็มีปุ่มบันทึกนะ โอเค ก็ยังไม่ต้องใส่ฟังก์ชัน ID ยังไม่ต้องใช้ แล้วแค่นี้บันทึกกิจกรรม โอเคแล้วเราไปเขียนได้มันโชว์ขึ้นมาก่อนผมก็จะเป็นตัวแปรไว้เลยนะ นี่นะ เอาไว้บนสุด ก็เอามาใช้ เปิดแล้วก็ลองนี้ปิดนะ close modal นี่ไม่ต้อง ทีนี้จะให้ชื่อนี้เปลี่ยนด้วยนะ โอเค คลิกและโชว์แล้วนะ คลิกก็ใช้นี้ เปลี่ยนได้ละ จริงๆต้องมีอีกอันหนึ่งนะ เป็นวันเวลานะ จะใช้เป็นแบบนี้นะ ใช้ input เนี่ยแหละ แต่ว่าใช้เราเป็น date time ขีด local ตั้ง ID เป็นอันนี้ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นเหมือนกันดีกว่าเป็น activity ไม่ต้องอะไรใช้นี่ก็ได้ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น อ่ะแบบนี้นะ เนี่ยจะได้เป็นวันที่อย่างนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเพิ่ม ID ของมันใน javascript สองตัวนะ activity time อันนี้ใช้นี่สิ activity input เฉยๆ โอเค ทีนี้เมื่อโชว์ modal เสร็จนะให้เพิ่มกิจกรรมของหมาแล้วตรงนี้เป็นชื่อหมาเหรอ query selector 2 dot inner html เท่ากับ นะทีนี้นี่ก็จะได้ชื่อหมามานะเวลาคลิกโอเค เวลาเพิ่มกิจกรรมก็จะต้องเพิ่มข้อมูลกิจกรรมลงไปใน local storage นะ